เก้า จิรายุค่ะ
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
เมื่อก่อนพี่เห็นตั้งแต่ตัวเท่านี้
ตอนนี้ล่ะ
ตัวเท่านี้ พยัญชนะภาษาอังกฤษเนี่ยเก้าชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
ชอบหมดแหละวีก็ชอบครับ
นี่เห็นวีชมเก้าตลอดเลย
ไม่รู้เขาชอบเพลงหรือเขาชอบเรา ส่วนหนึ่งของการที่ผมชอบเพลงเมทัลเพราะว่าทุกเช้าผมจะได้ยินเป็นเมทัลแบบไลฟ์สดเลย
ตื่นได้แล้ว น้องลำไยไหทองคำ
แค่ไอในมาก็ออนเอเล่เบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ
อีกหนึ่งเพลงที่เปลี่ยนชีวิตลำไยเลยผู้สาวขาเลาะนั่นเอง
จากที่เราไม่มีคนรู้จักเดี๋ยวนี้ก็จะแบบมีคนมาต่อแถวแบบยาวรอเพื่อที่จะถ่ายรูปกับเรา
โกดดันติดกัน5 ที
บอได้เข้ามาเพื่อกดดันกดดันกด หนูจะทำไปเพื่ออะไรกัน
ซุปตา ศุกร์นี้ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.